เคยมีความรู้สึกแบบนี้กันไหมครับ ว่าสถานที่บางแห่งเนี่ยมันเหมือนมีความทรงจำเก่าๆฝังอยู่ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องราวของบ้านหลังหนึ่ง ที่มันไม่ใช่แค่บ้านผีสิงทั่วๆไปนะครับ แต่มันคือบ้านที่หายใจได้ ด้วยความทรงจำของชีวิตที่เคยอาศัยอยู่ที่นั่น เอาละครับ เรามาดำดิ่งไปพร้อมๆกันเลย
คือเรื่องมันเปิดมาด้วยบรรยากาศที่แบบชวนให้รู้สึกเย็นๆสันหลังนิดนึงนะครับ ประโยคเปิดเรื่องเนี่ยมันสร้างฉากที่ทั้งสงบ แต่ก็แฝงไปด้วยความลึกลับ ชวนให้เราสงสัยขึ้นมาทันทีเลยว่า ใครหรืออะไรกันแน่ที่กำลังเดินอยู่รอบๆบ้านหลังนั้น
เอาละครับ พอเกริ่นบรรยากาศข้างนอกแล้วเนี่ย คราวนี้เรื่องก็จะพาเราเข้าไปสัมผัสกับตัวบ้านกันแบบเต็มๆเลย ผ่านประสาทสัมผัสต่างๆ ทั้งเสียง กลิ่น และความรู้สึกครับ
เสียงแรกที่ตัวละครได้ยินเนี่ยมันคือเสียงนี้เลยครับ เอียดอาด ซึ่งผู้เล่าเรื่องเขาก็ย้ำชัดๆเลยนะว่านี่มันไม่ใช่เสียงไม้เสียดสีกันเพราะลมพัดธรรมดาธรรมดา แต่มันมีจังหวะของมันเป็นจังหวะที่ช้าและสม่ำเสมอ และตรงนี้แหละครับคือจุดที่มันพีคมาก เขาเปรียบเทียบเสียงนั้นว่าเหมือนลมหายใจของคนแก่ โห แค่คำเปรียบเทียบนี้คำเดียวเนี่ยมันเปลี่ยนเสียงไม้ลั่นธรรมดาธรรมดาให้กลายเป็นอะไรที่มีชีวิต มีจิตวิญญาณขึ้นมาเลยทันที เหมือนบ้านทั้งหลังกำลังสูดหายใจเข้า แล้วก็ผ่อนออกอย่างช้าๆ
แล้วมันไม่ได้มีแค่เสียงหายใจนะครับ ยังมีอย่างอื่นอีก ไม่ว่าจะเป็นเสียงฝีเท้าลากเท้าช้าๆ เหมือนเป็นกิจวัตรของคนแก่ที่กำลังเดินตรวจตราบ้านก่อนเข้านอน มีกลิ่นข้าวสุกใหม่ๆอ่อนๆ ปนกับกลิ่นธูปจางๆ ซึ่งเป็นกลิ่นของบ้านจริงๆ แล้วก็ความรู้สึกว่าเราไม่ได้อยู่คนเดียว ทุกอย่างนี่มันรวมกันจนสร้างภาพของบ้านที่อิ่มไปด้วยความทรงจำเลยแหละครับ คือถ้าเป็นคนทั่วไปอาจจะกลัวแล้วใช่ไหมครับ แต่ผู้เล่าเรื่องเนี่ยเขาเลือกที่จะไปคุยกับผู้เฒ่าผู้แก่ในหมู่บ้าน แล้วคำตอบที่ได้กลับมานี่แหละครับ มันลึกซึ้งกว่าเรื่องผีๆที่เราเคยได้ยินกันมาเยอะเลย
นี่คือจุดเปลี่ยนสำคัญของเรื่องเลยครับ ผู้เฒ่าไม่ได้บอกว่าบ้านหลังนี้เฮี้ยน แต่ท่านใช้คำว่ายังบ่ถูกลาจาก คือคำว่าเฮี้ยนเนี่ยมันจะให้ความรู้สึกถึงวิญญาณร้ายๆที่น่ากลัวใช่ไหมครับ แต่คำว่ายังไม่ถูกลาจากเนี่ยความหมายมันต่างไปคนละขั้วเลย มันคือการมีอยู่ของบางสิ่งที่ไม่ได้ต้องการทำร้ายใคร แค่รอคอย รอการรับรู้เพื่อที่จะได้จากไปอย่างสงบครับ
แล้วประโยคนี้แหละครับ จากปากของลุงคำปัน มันคือแก่นของเรื่องทั้งหมดเลยจริงๆ ที่ว่าบ้านเนี่ยมันไม่ใช่แค่ปูนกับไม้ที่ไม่มีชีวิตนะครับ แต่มันเป็นเหมือนภาชนะที่คอยเก็บความทรงจำเก็บเสียง เก็บกลิ่น เก็บจังหวะชีวิตของผู้คนที่เคยอยู่ที่นั่นเอาไว้
เพราะฉะนั้นคำว่าลาจากในเรื่องนี้เนี่ยมันเลยไม่ได้แปลว่าแค่ bye bye จบนะ แต่มันคือการกระทำที่แสดงถึงการยอมรับ การปล่อยวาง และการให้เกียรติซึ่งกันและกัน เพื่อให้ทุกๆฝ่ายสามารถเดินทางต่อไปในทางของตัวเองได้ครับ
พอได้ความเข้าใจใหม่นี้มาแล้วเนี่ย ผู้เล่าเรื่องก็ตัดสินใจกลับไปที่บ้านหลังนั้นอีกรอบ แต่คราวนี้เขาปรับไปด้วยใจที่ต่างไปจากเดิมเลยครับ ไม่ได้ไปไล่ แต่ไปพร้อมกับความเข้าใจและความเคารพ
แล้ววิธีที่เขาทำเนี่ยนะ มันเรียบง่ายมากเลยครับ ไม่มีวิธีรีตองอะไรใหญ่โตเลย แค่กลับไปที่เดิม พนมมือไหว้ แล้วก็สื่อสารออกไปแบบตรงไปตรงมา ไม่ใช่การเผชิญหน้า แต่เป็นการสนทนา
และนี่คือคำพูดที่เขาพูดออกมา ง่ายๆ สั้นๆ แค่นี้เลยครับ ถ้าปู่ย่ายังอยู่ ผมรับรู้แล้วนะครับ โห มันเป็นคำที่เรียบง่าย แต่พลังของมันนี่ไม่ธรรมดาเลยนะครับ เพราะพลังของมันไม่ได้อยู่ที่การขับไล่ แต่อยู่ที่การรับรู้และยอมรับการมีอยู่ของสิ่งที่มองไม่เห็นนั่นเอง
แล้วเชื่อไหมครับว่าทันทีที่พูดจบเนี่ยบรรยากาศมันเปลี่ยนไปเลย เสียงเอี๊ยดอ๊าดที่เคยได้ยินน่ะ มันกลับมานะ แต่คราวนี้มันให้ความรู้สึกที่ต่างออกไปโดยสิ้นเชิงเลยครับ จากที่เคยเหมือนการเฝ้าระวัง กลับกลายเป็นเสียงของการขยับตัวอย่างผ่อนคลาย เหมือนคนแก่ที่กำลังจะนอนหลับอย่างสบายใจ
เอาล่ะครับ และแล้วเราก็เดินทางมาถึงช่วงท้ายของเรื่องนี้กันแล้ว มาดูกันว่าบทสรุปของมันคืออะไร และแท้จริงแล้ว บ้านหลังนี้ต้องการอะไรกันแน่
ลองนึกตามกันดูนะครับ หลังจากที่ได้ฟังเรื่องราวทั้งหมดมาแล้วเนี่ย บ้านที่เต็มไปด้วยเสียงและกลิ่นของความทรงจำหลังนี้ สุดท้ายแล้วมันต้องการอะไรกันแน่
คำตอบมันเรียบง่ายจนน่าทึ่งเลยครับ บ้านหลังนี้ไม่ได้ต้องการพิธีกรรม ไม่ได้ต้องการอะไรใหญ่โตเลย มันแค่ต้องการใครสักคนมาฟังเสียงลมหายใจของมัน แค่นั้นเองครับ
และสุดท้าย บ้านหลังนั้นก็เงียบลงจริง ๆ ครับ แต่มันเป็นความเงียบที่เต็มไปด้วยความสงบ ไม่ได้น่ากลัวเหมือนเมื่อก่อน มันเหมือนคนแก่ที่ได้หลับพักผ่อนอย่างสบายใจสักที พอรู้ว่าเรื่องราวของตัวเองน่ะ มีคนรับรู้แล้ว ซึ่งมันก็สะท้อนความต้องการลึกๆ ของคนเราทุกคนเลยนะครับ ที่อยากจะรู้สึกว่าการมีอยู่ของเราเนี่ย มันมีความหมาย และไม่ถูกลืมเลือนไป
เรื่องนี้เลยทิ้งคำถามสุดท้ายเอาไว้ให้เราได้กลับไปคิดกันต่อนะครับว่า เอ๊ะ แล้วสถานที่ที่เราเคยอยู่ ที่ที่เราจากมา ไม่ว่าจะเป็นบ้านหลังเก่า โรงเรียนหรือที่ทำงาน มันจะยังจดจำเสียง กลิ่น และจังหวะชีวิตของเราเอาไว้บ้างหรือเปล่านะ เป็นคำถามที่ชวนให้มองความสัมพันธ์ระหว่างคนกับสถานที่ในมุมมองใหม่จริงๆเลยครับ